กระดุมกุ้งหนูสองร้อยเหลืออยู่ร้อยกว่าหลัง มันบ่ค่อยถือนี่แหละเอาหลายปริมาณหลายทับเอา
แม่นแม่น
ส่วงมันถือก็
แต่ลงทุนเท่าไหร่ครับนี่
ลงทุนกับแปดพันจ้ะ หลังละสี่สิบ
แปดพัน ค่าอาหารเลยครับ
ค่าอาหารกับมื้อละร้อยจ้ะ
อ๋อกระถือคือเนาะพูดถึงให้
จ้ะ มื้อละร้อยเฉลี่ยใส่กันเลยมื้อละร้อย อยู่ในปริมาณมื้อวันละหนึ่งร้อยค่าอาหาร มาทีนี้ยอดขายบอกคือณช่วงนี้นี่มื้อนึงก็ได้ห้าร้อย
เป็นกุ้งฝอยนะครับเนาะ
บ่แม่นครับ กุ้งแข็งครับ กุ้งแข็งของ
กุ้งน้ำโขง แล้วช่วงมันถือกันเมื่อวานแล้วหนูก็ได้ยอดมื้อละพันอยู่แล้วเราหา เราหาได้หมด
วีซ่าละลายเนาะ
จ้ะเรา
กบก็ได้เอี้ยนก็ได้
อันดับกุ้งค่ะกุ้งค่ะปลาดิบปลาน้อยเอาแหละ
ถ้าโลนึงนี่เท่าไหร่ครับนี่
โอ้โหที่มีแต่สั่งมาขายลูกละสองร้อยเลย
ถือว่าถูกเนาะ
จ้ะ
ทอดแป้งกุกกี้ใส่ไข่แซ่บ
ขายพออยู่พอกินเฮา ขายแห้งร้ายก็จะอายขายพุทธ เอาขายอยู่บ้านนครโลละสี่ร้อยกุ้งอันนี้
กุ้งอันนี้
จ้ะ
อ่าถูก
กุ้งนาบ้าน
กุ้งน้ำโขงกุ้งน้ำโขงคือกันนี่เขาขายอยู่ท่าค้อค่ะ แต่ว่าหนูขายบ่ได้น้ำเขา
กุ้งนากุ้งบ้านเฮากิโลละห้าร้อยแก้ว
เออ
เที่ยวน้องจันทร์
มันแล้วนั้นมันมันจับแล้วมันน้อยแล้วมันมันจักมันเป็นอย่างไรมันน้อยโพดแล้วมันเป็นตะขายเจ้าของไปขายไปขายคู่มือแบบนี้
กุ้งเที่ยวแก้มกุ้งแก้มปุ้งปุ้งขาวๆนะกุ้งยากบ่เป็นตะกินนั่น
จ้ะ
เออเกิดกุ้งลงยันมัน ในหัวมันเป็นมีติดดำดำดำจะเป็น
อันนั้นแล้วพยาธิครับ
พยาธิ
ครับ มันยังบ่ฟักโต แต่นี่สะอาดน้ำโขง
ขาย ขายคือกัน
อ่าเนี่ย เอาจะถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละห้าสิบบาท
เออเอา
อันนี้อันนี้อันนี้ของเพื่อนกัน
เอาเหรอ เอาที่เหลือ ที่เหลือของ
กับหนูยังเก็บยังยังยังบ่เหลือ
ไหนเก็บที่ไหน
พอดีนะครับได้ตัวน้อย
เอานี่แหละของของ ของป้านี่แหละเอาหมดเลย เดี๋ยวมันจะติดคอ